โอเค เรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ MicroStrategy สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าซื้อ Bitcoin อีกแล้วเพื่อนๆ ในเมื่อวานนี้นะครับราวๆ 427 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ MicroStrategy นะครับ ถือ Bitcoin ราวๆ 580,000 Bitcoin ในณขณะนี้นะครับ มูลค่าก็ 60,000 กว่าล้านเหรียญนะเพื่อนๆกำไรเนี่ย 20,000 กว่าล้านนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงเพื่อนๆ อย่างรวยนะครับ ในตอนนี้นะ ถ้าเราดูซื้อมันแทบตลอดเวลาเพื่อนๆ 28 April 5 เดือนเมษ12 เดือนเมษ19 เดือนเมษ26 เดือนเมษฮะ โอ้โห ซื้อแทบทุกอาทิตย์นะ seller ในตอนนี้นะครับ เลยได้ว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไม่สนราคาจริงๆ ในณขณะนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ US M2 Money Supply นะครับ เป็น Money Supply สำหรับสหรัฐนะเพื่อนๆจะไม่ใช่ global นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่าเป็นปริมาณเงินของสหรัฐนะครับ ที่จะรวมในเรื่องของเงินสด เงินฝากเผื่อเรียกนะครับ รวมถึงสินทรัพย์อื่นๆที่มีสภาพคล่องสูงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราดูเนี่ย โอ้โห พุ่งไปแตะอยู่ที่ราวๆ 21.93 trillion แล้วกำลังจะ all time high นะ ในขณะนี้ถ้าเราดู all time high คือตรงนี้กำลังจะ all time high นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ เวลาที่มัน spike sharp ชันขึ้นมาขนาดนี้ก็คือตอนที่เกิดวิกฤตนะครับนะ 2008 financial crisis นะฮะ แล้วก็เกิดในเรื่องของ pandemic อันนี้คือโควิดช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถ้าเราดูในณขณะนี้ฮะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราดูชาร์ตนะครับ มันกำลังจะ all time high อย่างที่บอกไปนะครับ high เดิมเนี่ยอยู่ที่ราวเมษา 2022 นะครับ ช่วง bull market เลยนะเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะครับ ในเรื่องของปริมาณเงิน M2 ที่สหรัฐนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเงินสดของคนสหรัฐเนี่ยมีเงินในกระเป๋าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เงินฝากต่างๆนะ ถ้าเราดูเปรียบเทียบกับราคาบิตคอยน์นะครับ ตอนที่ตัว M2 ของสหรัฐเนี่ยมันลงมานะเพื่อนๆ ถ้าเราดูจากเดิมตรงนี้เนาะลงมาปึ้ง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 ดูราคาบิตคอยน์ครับ ก็คือลงเหมือนกันนะ เป็น bear market ที่ผ่านมานั่นแหละ แต่พอ M2 ของสหรัฐชักเริ่มไม่อยากจะลงชักเริ่มออกข้าง ดูราคาบิตคอยน์ฮะ ไปเหมือนกันนะ กลับขึ้นมาเลยนะฮะ ถ้าเราดู กลับขึ้นมาเลย แต่คือโอเคแหละนะครับนะบิตคอยน์อาจจะมีอะไรให้เราดูได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าชาร์ตมันมีแค่ตั้งแต่ตอนปี 2011 นะครับบิตคอยน์ยังเด็กอยู่เพื่อนๆ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับทองคำกันบ้างนะครับ ชาร์ตด้านล่างตรงนี้จะสังเกตได้เลยว่า มันก็ไม่ใช่ว่าพอตัว US Money Supply M2 มันขึ้นแล้วทองคำจะต้องขึ้นอย่างเดียวนะบางทีทองคำก็ออกข้างแบบนี้ อันนี้เป็น 10 ปีนะเหมือนที่เราเห็นเนี่ย อันนี้คือ Cup and Handle ในรอบ 10 ปีนะฮะ เงินก็ขึ้นนะ แต่ทองคำไม่ขึ้น ถามว่าแล้วเงินมันไปไหนนะฮะ นี่เลยเพื่อนๆ ถ้าเราดูอันเนี้ยน่าสนใจมากก็คือ Money Market Fund อันเนี้ยจะส่งผลต่อทองคำเลยนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะส่งผลต่อ Bitcoin เหมือนกัน ทีนี้ถามว่าตัว MMF คืออะไรนะครับ หรือว่า Money Market Fund คืออะไร ก็คือกองทุนรวมนะครับที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ อย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นนะครับ ตั๋วคลังนะครับ หรือว่า Treasury Bill นะครับ แล้วก็ Commercial Paper นะครับ แล้วก็ ตัว repo เนาะหรือว่าสัญญาขายคืนหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งก็ถ้าในเรื่องของตัว MMF เนี่ยมันสูงขึ้นหรือว่าคนเนี่ยไม่อยากจะไปลงสินทรัพย์อะไรที่เสี่ยงแล้วนะครับหรือว่าคนกลัวมากๆนะครับก็คืออารมณ์แบบถือในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงผลตอบแทนน้อยไม่เป็นไร แต่ขอแค่ เงินต้นฉันไม่หายนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กองต่างๆกำลังทำกันอยู่ในตอนนี้ก็คือไม่อยากจะเอาไปลงหุ้น tech ไม่อยากจะเอาไปลงอะไรทั้งนั้นในณขณะนี้ถ้าเราดูในเรื่องของปริมาณเงินที่ตอนนี้ทะลุถึง 7.24 trillion เพื่อนๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ ขึ้นกระจุยกระจายฮะ ทีนี้เราไปดูความสัมพันธ์ของตัว MMF อันนี้นะครับกับทองคำนะครับเพราะว่าเราก็เอาไว้ดูได้ด้วยนะฮะว่าสมมติถ้าเรามองว่าเอ้ยมันส่งผลยังไงกับทองคำเราก็มองว่ามันก็น่าจะส่งผล ใกล้เคียงกันแล้วกันกับ Bitcoin นะครับแต่คือ Bitcoin มันมีมา ไม่ค่อยนานมันเลยดูย้อนหลังกลับไปได้ไม่เยอะนะแต่ถ้าเราดูเปรียบเทียบกับทองคำนี่คือ 1965 นะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกัน จะสังเกตได้เลยนะครับนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว MMF เนี่ยต่ำลงมาหรือพูดง่ายๆเลยว่าคนเริ่มเปิดโหมด risk on หรือว่าคนเนี่ย โอเคกับสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าคนเนี่ยไม่อยากจะเอาเงินแบบ ไปอยู่นิ่งๆในตลาดที่ ชัวร์ๆแล้วประมาณนั้นนะครับนะคนเนี่ยอยากจะเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าความคึกคักเกิดขึ้นถ้าเราดูตอนที่ MMF เนี่ย มันเริ่มลดหลั่นลงมาดูทองคำฮะ spike แบบ to the roof เพื่อนจาก700ฮะขึ้นไป 1,700 โอ้โห แล้วก็ในช่วงตอนปี 2000 เพื่อนๆ MMF เริ่ม drop ลงมา ดูทองคำฮะ ขึ้นเลยนะ ขึ้นเลยนะฮะทีนี้คำถามก็คือตัว MMF นี้มันจะลงมาหรือเปล่า คงไม่มีใครตอบได้นะครับถ้าเศรษฐกิจอะไรมันดีหรือว่าถ้าคนเริ่มรู้สึกมั่นใจกับหุ้นต่างๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะส่งผลให้เงินที่นิ่งๆอยู่ตรงนี้ที่แบบเยอะมากๆนะ คือหลายคนก็เก็งเนาะว่าถ้าเงินส่วนนี้มันเริ่มออกมาเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันบูมมากนะครับนะหุ้นสหรัฐ ทองคำบิตคอยน์นะครับแต่ตอนนี้ยังก็คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งบาซูก้าเม็ดเงินมหาศาลที่ไม่รู้ว่าจะหลั่งไหลออกมาหรือเปล่าแต่ถ้าหลั่งไหลออกมาเนี่ย มันจะไปไหนฮะผมว่าส่วนหนึ่งก็คงจะไปทองคำส่วนหนึ่งก็คงจะไปบิตคอยน์ยิ่งถ้าในขณะนี้ บิตคอยน์สามารถที่จะเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายแล้วเนาะ ETF ต่างๆนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะสามารถดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาได้แต่ตอนนี้ยังนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องจับจ้องนะครับแต่เอาเบื้องต้นก่อนละกันเบื้องต้นผมมองว่ารอตัว US Money Supply M2 ให้ break all time high ผมว่าก็น่าจะเป็นสัญญาณอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราดูตอนที่มันขึ้นมาเนี่ย Bitcoin ก็พัมกันตามที่เห็นอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูที่กราฟ Bitcoin นะครับเปรียบเทียบกับตัว global กันบ้างนะครับก็ถือว่ายังเป็นไปตาม progress นะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้มันจะมีการ correction หรือจะไปต่อสักเครื่องหนึ่งแล้ว correction นะครับไม่มีใครรู้นะครับหรือจะไปเลยอันนี้ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราติดตามคุณลุงโฉลกนะครับนะเราก็จะพอทราบว่าคุณลุงเขามองว่าน่าจะขึ้นไป B นะครับนะก็คือขึ้นไปจน break all time high ซึ่งมันเบรกไปแล้วนะ แต่เราไม่รู้มันจะขึ้นไปถึงไหนนะฮะ แต่มันจะมีการ correction ลงมารอบหนึ่ง คาดการณ์เนาะ correction ลงมารอบหนึ่งแต่จะไม่หลุดตรงนี้นะเพื่อนๆ และชุดนี้แหละนะครับนะน่าสนใจมากนะครับ อารมณ์แบบเป็น strong B break ขึ้นมา และย่อลงมานะครับ เป็นขา C แต่คือไม่ต่ำกว่า A นะเพื่อนๆ ก็คือจะหล่อเลยนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นแบบอารมณ์ inverted and shoulder หล่อๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่มีกระสุนอยู่ผมว่าอาจจะต้องรอนิดนึง เพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะมันแบบ peak มากนะครับนะ ก็อาจจะต้องรอให้มันย่อลงมาสักทีหนึ่งหรือว่าอาจจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงไปเลยรอบหนึ่งแล้วกลับขึ้นมาแบบนี้ อันนี้รอเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันขอบคุณชาร์ตนี้จากทาง My Trade Elliott Wave กันด้วยนะครับ เพื่อนๆมองกันยังไงว่าจะเกิดในเรื่องของ Strong B หรือเปล่าก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้
มันจะทำ new all time high หน่อยหนึ่ง
อาจากแสน
นะฮะแต่เมื่อถึงตรงนี้เนี่ยอย่า
พันก็ 9,000
super bullish แล้วขี่ซ้ำเข้าไปอีก ซื้อเพิ่มอีก ไม่ใช่จุดนี้เป็นจุด take profit ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นสั้นเนี่ยก็ take profit ประมาณแถวๆนี้ครับ นะฮะแล้วรอเนี่ย1 A B C เป็น2เป็น2ตรงไหนค่อยเข้าเต็มที่อีกทีหนึ่งโอกาสทำเงินนะฮะปีนี้นะฮะโอกาสทำเงินในบิตคอยน์นี่มีมหาศาลเลย
หากใครต้องการเข้าไปดูคลิปคุณลุงชวนเราเต็มๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ทันโลกกับ Trader KP นะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลกันด้วยนะครับโอเคที่นี่เราไปดูชาร์ตจากทางคุณเจมส์ เวนนะครับที่เป็นสาย long สาย short เป็นแบบพันล้านนะเจ้าดังในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ให้มุมมอง ว่าเดือน June หรือว่าเดือนหน้าที่จะถึงนี้เดือน July ก็คือเป็น parabolic move แล้วนะเพื่อนๆหรือว่าเราจะ peak มากๆในช่วงเดือน July นะหรือว่าเดือนหน้าๆนะครับเรามีเวลาอีก2เดือนเท่านั้นในการพัมนะเพื่อนๆโอ้จริงหรือเปล่านะนี่ต้องรอดูแต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่า bull market ก็จบเร็วกว่าที่คิดนะครับเพราะว่า bull market จะจบราวๆสิงหาเลยนะฮะอันนี้ก็จริงหรือเปล่าก็คงจะตอบไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆโอ้โหเลยดูว่าเดือน2เดือนนี้เตรียมจะพัมกระจุยกระจายแล้วนะฮะ แล้วเรารู้อยู่แล้วนะว่าพอ Bitcoin เปลี่ยนความชันที่เราได้คุยกันไปในไลฟ์เมื่อคืนนี้พอ Bitcoin เปลี่ยนความชันเนี่ยมันก็จะเกิดในเรื่องของ altcoin season นะเพื่อนๆมักจะเป็นแบบนั้นนะครับเวลาที่ Bitcoin ขึ้นแบบชันๆเปลี่ยนความชันจากความชันประมาณนี้องศาประมาณนี้เปลี่ยนขึ้นไปเป็นแบบนี้ ถ้าเราดู มันเปลี่ยนความชันเสมอนะ Bitcoin องศาประมาณนี้ ความชันแบบนี้องศาประมาณนี้เปลี่ยนความชันแบบนี้ช่วงที่เปลี่ยนความชันแบบนี้จะเกิด alt season องศาประมาณนี้ยังไม่เกิดแต่ถ้าเริ่มความชันแบบนี้เกิด ก็เดี๋ยวเราดูนะว่าจะเกิด parabolic move ช่วง เดือนหน้าๆเลยหรือเปล่า โอ้โห นะครับนะเร็วเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันดูนะเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้ซึ่งถ้ามันพัมเดือนหน้าๆจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันจะเป็นเหมือนกับทองคำในชาร์ตน่าจะเป็นชาร์ตมันเลยนะเพราะว่านี้มันตั้งแต่ตอนปี 2011 นะเพื่อนๆเป็น 10 ปีอารมณ์แบบ cup and handle ในรอบ 10 ปีนะฮะก็ถือว่าทำสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับนะ ถ้าไปก็คือจะเป็นทรงเนี้ยถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลกอะไรนะก็สามารถไปได้ parabolic move แบบนี้เลย ราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราวัดเนี่ยโอ้โห เป็นล้านเลยพี่ อันนี้ก็บ้าเกินนะเพื่อนๆนะ สมองรับไม่ไหวนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างกาวเหมือนกันนะครับจากทางมิสเตอร์คริปโตนะครับ แต่ถามว่าทรงกราฟจะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะยังไงรอดูกันแล้วว่าเดือน 2 เดือนนี้ หรือว่าเดือนหน้าๆนี้จริงหรือไม่แบบที่คุณเจมส์ได้บอกมาหรือเปล่า อารมณ์แบบชาร์ตนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่า altcoin ก็กำลังจะมานะครับ เพราะว่าถ้าเราดู altcoin season นะฮะ ในเรื่องของตัว ชาร์ต ตอนนี้เราอยู่ที่โซน Bitcoin season เนาะ แต่ถ้าเราดูอารมณ์แบบ break out ไปแล้วนะครับ break แล้วก็ pull back retest เตรียมจะไปแล้วหรือเปล่าสำหรับกราฟนี้ฮะ ถ้าไปแบบนี้แสดงว่า altcoin จะไปฮะ ขอบคุณข้อมูลจากทาง Merlin the Trader ด้วยนะครับ โอเค ก็รอดูแล้วกันว่าจริงหรือเปล่านะครับนะก็ขอให้มันจริงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจบนะครับ ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ